ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็สายๆของวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 10 โมงกับ 53 นาทีนะครับ เป็นไงกันบ้างกับเมื่อวานนี้นะครับ ฟุตบอลราคาแปลกของเรายังคงทำหน้าที่ได้ดีนะครับ แต่ว่าที่ชอกช้ำก็คือ ทัศนะบอลแปลกเนี่ย6คู่นะครับ เข้า4คู่ตาย2คู่นะครับ ไอตัว2คู่นั้นน่ะดันเอาไปให้เพื่อนๆในกลุ่มไลน์สมาชิกนะครับ ก็โอ้โห อึ้งไปเลยครับนั่งมองผลแล้วก็แม่นะ มันก็มาตามทรงแหละครับเพียงแต่ว่า ไปเลือกแม่นนะครับยังไงก็ต้องขออภัยกับเพื่อนๆในกลุ่มไลน์สมาชิกด้วยครับโอ้โหนะ เมื่อวานนี้นะครับฟุตบอล6คู่นะครับสเปอร์นะครับไปไม่รอดครับสเปอร์ก็แพ้ให้กับฟูแล่มไป1-2ครับทัศนะเราก็ win ไปนะครับฟอร์ตูน่าซิสตาร์ดก็ทำได้แค่เสมอกับเพลาเคิลนะครับทัศนะเราก็ win ไป เลบันเต้ครับที่ เรียกว่าราคาแปลกนะครับสุดท้ายเนี่ยแพ้คาบ้านต่อบินเบาไป 0-2 คู่นี้เราโดนนะครับ เชวต้านะครับเชวต้าต่อบูโกสเนี่ยก็สามารถเฉือนเอาชนะได้นะครับ ทัศนะเราก็ win ไปในขณะที่ กรานาดาก็บุกไปเอาชนะเลโอเนซ่าได้เลยนะครับขนาดราคาเสมอเองนะครับ ก็ปรากฏว่า ทัศนะเรา win ไปแล้วก็คู่ที่แปลกที่สุดในค่ำคืนเมื่อวานนี้นะครับ นั่นก็คือ อัลบาเซเต้นะครับหานก้าไปต่อจ่าฝูงนะครับ ผมก็เลยจัดทัศนะไปครับโดนเลยครับ <laughs> คู่นี้นะครับอัลบาเซเต้แพ้กับลาคอรุญญาไป 0-2 ทัศนะเราก็ตายไปนะครับ เพราะงั้นผลงานโดยรวมของบอลราคาแปลกก็ถือว่าโอเคนะครับ นะ เดี๋ยววันนี้ว่ากันใหม่นะครับ ส่วนผลในคู่อื่นๆนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนซิตี้ก็ทำท่านต่อเนี่ย เซ็งกันไปแถบๆนะครับ <laughs> หลังจากนำลีดยูไนเต็ดเนี่ย 2-0 ในครึ่งแรกแต่ปรากฏว่าลีดมาตีเสมอได้นะครับก่อนที่แมนซิตี้จะอาศัยลูกฮึดเบียดเอาชนะไป3-2 คว้า3แต้มสำคัญไว้ได้นะครับ ในขณะที่ แมวดำซันเดอร์แลนด์ไอ้นี่ตายยากจริงๆครับแมว9ชีวิตนะครับ หลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลังบอร์นมัธ1-2 ครึ่งหลังฮึดกลับมาพลิกเก็บ3แต้มได้นะครับเอาชนะไป3-2 เบรนฟอร์ดนะครับเบรนฟอร์ดก็ยังแรงไม่เลิกนะครับเอาชนะเบอร์ลี่ไป3-1 แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันนะครับแฟนผีก็บอกว่าเก่งแต่กับกู <laughs> บุกไปเอาชนะถึงโอลด์แทฟฟอร์ด แต่ปรากฏว่าวันนี้กลับมาเล่นในรังใหม่บ้านของตัวเองนะครับ แพ้ให้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปแบบย่อยยับถึง1-4นะครับ แล้วก็คู่ดึกนะที่เราบอกว่ามันเป็นบอลราคาแปลกนะครับ ก็จริงๆครับ สเปอร์ไม่ใช่แค่เสมอครับ แต่แพ้คาบ้านนะครับ คาไวท์ฮาร์ตเลนสเตเดียมต่อเจ้าสัวน้อยฟูแล่มไป1-2นะครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็ยังตายยากนะครับ หลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลังซังเปาลี 0-1 นะครับ แล้วก็สกอร์กลับมาเท่ากัน 1-1 ก่อนที่เสือใต้จะมาได้อีก 2 ประตูในช่วงทดเจ็บนะครับ กลายเป็นว่าเสือใต้เอาชนะไป 3-1 แต่ก็ไม่เพียงพอต่อลูกต่อนะครับ แต่ว่าในเกมชนะไปนะ ฮอฟเฟนไฮม์ครับไล่ถล่มเอาส์บวกไป 3-0 ยูเนียนเบอร์ลินแพ้ให้กับไฮเดนฮิมไป1-2 เวเดอร์เบเมนนะครับเสมอกับแพ้บาโคโลน 1-1 แล้วก็ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแพ้ให้กับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป1-2นะครับ ในเกาโชซีลาอิตาลีนะครับ ปาม่าแพ้ให้กับอูดิเนเซ่ไป 0-2 คู่นี้ก็ถือว่าเป็นราคาแปลก ระดับหนึ่งนะครับก็ กลายเป็นว่าแปลกไม่มานะ เจนัวนะครับสามารถเฉือนชนะเวโรนาไป2-1 ไอมาลายยูเวนตุสก็ทำได้แค่เฉือนกายาลี่ไป 2-1 นะครับ ในขณะที่คู่ดึกนะครับปีศาจแดงดำเอซีมิลานยังแรงไม่เลิกครับเปิดซานซิโร่เอาชนะอินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมนะครับลาซิโอไป1-0ครับ ในลาลิก้าสเปนนะครับ มายอร์ก้านะครับเสมอกับโอซาซูน่าไป2-2 ทั้งที่เป็นฝ่ายนำไปก่อน 2-0 นะครับ พอคลิกมาดูผลสรุปเนี่ยเอ้าเสมอเฉยเลยนะครับโอซาซูน่ามาได้2ประตูในช่วงท้ายเกมนะครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับก็สามารถเอาชนะอาราเบสไป 3-1 ในขณะที่คู่ที่เราให้ทัศนะเป็นบอลราคาแปลกนะครับทีมรองบ๊วยอย่างเลบันเต้ใช่ไหม แพ้แบบไม่ได้ลุ้นเลยครับแพ้ต่อแอดบินเบาไป0-2 แล้วก็ตามหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับก็สามารถเอาชนะทีม เรียวโอเบโดไป 2-0 นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโมนาโกเนี่ย ทั้งที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนนะครับสามารถพลิกล็อกนะครับเอาชนะจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงไป1-0 น้องใหม่ปารีส FC นะครับทำได้แค่เสมอกับโอแซ 1-1 แล้วก็คู่ดึกนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์ครับแหม มีโอกาสที่จะทำแต้มไล่จี้ปารีสแล้วนะครับได้เล่นในบ้านด้วยปรากฏว่า ทำได้แค่เสมอกับตูลูสไป2-2นะครับ ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับสโต๊กซิตี้ครับแพ้กับฮันซิตี้ไป1-2 พอร์ตสมัธนะครับแพ้ให้กับบริสตอลซิตี้ไป 0-1 เลสเตอร์ซิตี้ครับก็แพ้ให้กับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป2-3นะครับ แล้วก็ โคเวนทรีนะครับก็เอาชนะชาลตันไป 3-1 บิดเดิลสเบอร์เฉือนดาร์บี้เคาน์ตี้ไป 2-1 มิลวอลนะครับก็เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป3-2 เจ้านกฮูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทำท่าจะดีครับครึ่งแรกอุตส่าห์ออกนำเปสตันไปก่อน 2-1 สุดท้ายแล้วก็รั่วไม่เลิกครับ พลิกกลับมาเป็นฝ่ายแพ้ไป2-3 เล็กซ์แฮมนะครับทำได้แค่เสมอกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ไป 1-1 นอริชซิตี้นะครับก็เอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป 3-1 ปิดท้ายด้วยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับกลับมาจากหลุมเลยนะครับ ครึ่งแรกเป็นฝ่ายตามหลังสวอนซี 0-2 ครึ่งหลังกลับมายิง 3 ลูกแซงเข้าป้ายคว้า 3 แต้มนะครับ เวสต์บรอมวิช 3 สวอนซี 2 นะครับ ในฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับ เอ็กเซลซิเออร์ก็เฉือนเอาชนะ NAC เบดาไป 1-0 ฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดนะครับทำได้แค่เสมอเฮเลเกนอเมโลไป 1-1 ครับคู่นี้เราก็ win ไปนะ นายเมนเกนนะครับเอาชนะสปาร์ตาลอตเทอร์ดัมไป 3-1 นะครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับโมไลเลนเซ่เสมอกับฟามาริเคา 2-2 คาซาเพียครับแพ้ให้กับอัลเวกา 0-2 นาซิอองนานแพ้ให้กับเบนฟิก้า 1-2 กิลวิเซนเต้นะครับแพ้ให้กับทอนเดล่าไป 0-1 นะครับ ในสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ ฮาร์ตจ่าฝูงนะครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับมาเทเวล 0-0 ดันดี FC ครับก็เอาชนะเซนเมเลนไป 3-1 คิวมานอกทำได้แค่เสมอกับดันดียูไนเต็ดไป 1-1 นะครับ ในลีกา2เยอรมันนะครับเนี่ยราคาแปลกเห็นไหมไอแท็กเบลชวายครับเอาชนะไกเซอร์สลอเทนไปสบายๆครับ 2-0 โฮสไตคิวแพ้ให้กับแพทเบอร์ลินไป 0-1 กอยเทอร์เฟือสนะครับเละครับเล่นแพ้คาบ้านต่อโบคุมไป0-3 แล้วก็มักเดเบิร์กครับเอาชนะเนินแบกไป 3-0 นะครับ ในเกาโชซิลิบีอิตาลีนะครับ โฟซิโนเน่บุกไปเอาชนะเลเจน่า 1-0 เวเนเซียนะครับเปิดบ้านถล่มมันโตวาไป 3-0 เอมโปลีก็เปิดบ้านถล่มบาลี่ไป 5-0 ซุตติโลอัลโต้นะครับแพ้ให้กับอเวลิโนไป 0-1 เปสคาร่าก็แพ้ให้กับปาโดวาไป 0-1 คาตานซาโลนะครับเฉือนชนะวิตุสเอนเตล่าไป 3-2 แล้วก็ปาเลโมนะครับเปิดบ้านไล่ถล่มคาราเลเซ่ไป 5-0 นะครับ ในเซกุนด้า2สเปนนะครับ AD เซวาต้าเห็นไหมอันดับ 10 นะครับก็สามารถเปิดบ้านเฉือนชนะบูโกส CF ไป 1-0 กรานาดาครับทีมท้ายตารางครับบุกไปเอาชนะเลโอเนซ่าไป 1-0 อัลบาเซเต้ครับพวกเราแหมคู่นี้เจ็บปวดครับ หานก้าไปต่อจ่าฝูงลาคอรุนยาครับสุดท้ายแพ้ไป0-2นะครับ อัลเมเรียทำได้แค่เสมอกับอูเอสกาไป 0-0 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรอัลบายาโดลิดครับก็ทำได้แค่เสมอกับมาลาก้าไป1-1นะครับ ในฮอลแลนด์2นะครับFC ออสก็เล่นในบ้านแพ้กับอัลเมเรียซิตี้ไป1-2 ส่วนในออสเตรเลียเอลีกเมื่อวานนี้นะครับ เวลลิงตันฟีนิกซ์ก็เปิดบ้านเฉือนชนะอดิเลเดยูไนเต็ดไป 2-1 เซนทรัลโค้สมาริเนอร์สนะครับก็ทำได้แค่เสมอกับเมลเบิร์นซิตี้ไป 0-0 เวสเทิร์นซิดนีย์นะครับพลิกเอาชนะจ่าฝูงซิดนีย์ FC ไป 1-0 นะครับ ส่วนสายวันนี้ก็ โอ๊กแลนด์ FC ครับจะ เล่นในบ้านเป็นต่อนิวคาสเซิลเจ็ตครึ่งครบลูกนะครับ วันนี้นะครับฟุตบอลยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ เท่าที่ดูคู่แรกเนี่ยคู่1 ทุ่มเนี่ย โอ้โหราคาถามว่าแปลกไหมนะครับ คริสตัลพาเลซนะครับจะเปิดเซลเฮิร์สพาร์คนะครับเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขายกให้คริสตัลพาเลซเป็นต่อปอปานะครับราคาอย่างนี้ ท้าทายแฟนผีทั่วโลกอีกแล้วนะครับ <laughs> ดูว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลครับนะผู้จัดการทีมนะครับอย่าง พี่เจ๋งนะครับรูเบนอโมริมนะครับกับ มิสเตอร์สล็อตนะใครจะไปก่อนนะครับนะ <laughs> ดูครับนะดูครับเพราะว่าวันนี้ทั้งแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นเป็นทีมเยือนทั้งคู่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวดูกันนะว่าหวยจะไปออกคนไหนนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลจะบุกไปต่อเวสต์แฮมนะครับครึ่งควบลูก แอสตันวิลล่าเล่นในบ้านเป็นต่อวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ไบรตันจะบุกไปต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ปอปานะครับ แล้วก็ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ จะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ อาร์เซนอลบุกไปต่อเชลซีปอปานะครับ เท่าที่ดูไปก็จะมีคู่แมนยูครับที่แปลกนะมีคู่แมนยูกับ อาร์เซนอลถามว่าแปลกไหมไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเขาฟอร์มดีจริงนะครับ ต่อตามเชิงอะนะต่อตามเชิง ที่แปลกอะผมดูว่ามีคู่ พาเลสนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นไบรตันนะครับ ที่บุกไปต่อเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์แค่หน้าปอปานะมี2คู่นะในศึกพรีเมียร์ลีก ที่ ให้จับตามองนะครับเนี่ยมีคู่แมนยูกับคู่ไบรตันนะครับ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันสตุตการ์ดจะบุกไปต่อสิงห์เหนือฮัมบูร์กครึ่งลูก ไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตเล่นในบ้านเป็นต่อหมาป่าโวฟบวกครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็คู่ดึก ไฟบวกเล่นในบ้านเป็นต่อไมล์ ครึ่งลูกนะครับ เกาโชซิลาอิตาลีนะครับคู่หัวค่ำนะครับ 6:30 นนะ โตริโนจะบุกไปต่อเลเช่ปอปา อินเตอร์มิลานนะครับจะบุกไปต่อปิซ่าลูกครึ่ง อัตแตลันตาเล่นในบ้านเป็นต่อฟิโอเรนติน่าครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็คู่ดึกนะครับจ่าฝูงนะครับหมาป่าโรม่า เล่นในบ้านวันนี้เจอกับแหมคู่ต่อกรอันหินเลยนะครับนาโปลีครับเขาให้โรม่าเป็นต่อปอป่านะ ที่แปลกใช่ไหม ที่แปลกก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นคู่โตริโน่นะแปลกนิดๆไม่ได้แปลกมากนะ ดูต่อบางนะครับ ดูต่อบางนะ ในลาลิก้าสเปนนะครับลาลิก้าสเปนเนี่ย บียาริวบุกไปต่อเรียวโซเซียดัดปอปานะครับ เรียวเบติสบุกไปต่อเซบียาปอปา เซลตาบิโก้ทีมอันดับ 11 ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเอสปันยอนเจ้านกแก้วทีมอันดับ 6 ปอปานะครับ แล้วก็เรียวมาดริดบุกไปต่อคิโลนาลูกควบลูกครึ่งนะครับ ในลาลิก้าสเปนครับผมมองว่ามันแปลกทั้ง 4 คู่เลยนะครับ บอลรองหน้ามานะ บอลเจ้าบ้านดีกว่าไม่เรียกว่าบอลรองเพราะว่าเซลตาบิโก้มันเป็นบอลต่อใช่ไหม ในลาลิก้าสเปนผมมองว่าเจ้าบ้านน่ะมีโอกาสนะ4ตัวเนี้ยนะครับ ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสสตาร์บูกเล่นในบ้านแต่เป็นต่อแบลดผู้มาเยือนแค่ครึ่งลูกนะครับขอแค่ชนะเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ล้องบุกไปต่ออองเช่ครึ่งควบลูก ลิวบุกไปต่อเลออาฟขอแค่ชนะครึ่งลูกเท่านั้นนะครับลอริยองทีมอันดับ 16 เล่นในบ้านเป็นต่อนิสทีมอันดับ 9 ปอปา แล้วก็โอลิมปิกลียงครับเล่นในบ้านเป็นต่อน้อง 1 ลูกนะครับ ที่แปลกเลยก็จะเป็นคู่ลอริยองครับมันอันดับต่ำกว่าเยอะนะแต่ต่อแค่ปอปานะครับ <coughs> ในขณะที่ ไอ้เจ้าสตาร์บูก ไอ้เจ้าลิวเนี่ยขอแค่ชนะ อันนี้ก็น่ากลัวครับลีกเอิงนี่ก็น่ากลัวนะ ลีกที่น่ากลัวคืนนี้ผมมองว่าเป็นฝรั่งเศสลีกเอิงกับลาลิก้าสเปนนะ บอลต่อระวังนะครับบอลต่อ เอเรดิวิซีฮอลแลนด์นะครับ จ่าฝูง PSV ไอโอเฟนเล่นในบ้านเป็นต่อเวเลนดัมสูงถึง3ลูกนะครับ รองจ่าฝูงอย่างเฟเยนูร์ดจะบุกไปต่อเทลสตาร์ลูกควบลูกครึ่ง อูเทรคทีมอันดับ5นะครับ บุกไปต่อราคาแค่เสมอนะบุกไปต่อโกเฮดอีเกิลแค่เสมอนะครับ FC ทเวนเต้ทีมอันดับ8เล่นในบ้านเป็นต่อเอแซอักมาทีมอันดับ3ปอปา แล้วก็อาแจกอัมสเตอร์ดัมตอนนี้ไม่เหลือลายแล้วนะครับทั้งแชมป์ยุโรปทั้งแชมป์ลีกครับ ไม่เหลือสภาพครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อโกดิงเก้นครึ่งลูกเท่านั้นนะครับ อาแจกเนี่ยไม่น่าไปเกาะแล้วครับนะมันเล่นยังไงมันก็ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวครับสิ้นสภาพครับนะ ส่วนอีก4คู่เนี่ยมีปัญหาแน่นะผมมองว่านะ เราตัด PSV ออกไปกันแล้วกันนะครับน่าจะเป็นคู่เฟเยนูร์ดอูเทคแล้วก็ FC ทเวนเต้ซึ่งเป็นบอลต่อเนี่ย ผมมองว่า เฟเยนูร์ดดูต่อบางไป อูเทคก็ดูต่อบางมากครับราคาเสมอ ในขณะที่ FC ทเวนเต้เป็นบอลราคาแปลกนะครับ ดูว่าจะมาไหม นะ <coughs> โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ ซันตาคาร่าบุกไปต่อลีโออาฟราคาเสมอ สปอร์ติ้งลิสบอนเล่นในบ้านเป็นต่ออามาโดล่า2ลูกควบ2ลูกครึ่ง แล้วก็จ่าฝูงปอโต้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเอสโตริลลูกครึ่งควบ2นะครับ ในเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับ อาอุสจ่าฝูงเล่นในบ้านเป็นต่อ FC โคเปนเฮเกนปอปา ซิลเคบอกครับเล่นในบ้านเป็นต่อแลนเดอร์ราคาเสมอ รองจ่าฝูงอย่างมิทิแลนด์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อนอตเจแลนด์ครึ่งควบลูก แล้วก็โอเดนเซ่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเวเจนครึ่งควบลูกนะครับ หน้าสุดท้ายละ สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับกลาสโกเซลติกทีมรองจ่าฝูงนะครับจะบุกไปต่อทีมอันดับ3อย่างฮิเบเนียนขอแค่ชนะนะครับครึ่งลูก กลาสโกเรนเจอร์เล่นในบ้านเป็นต่อฟาลเคิร์กลูกควบลูกครึ่ง อาเบอร์ดีนนะครับจะบุกไปต่อลิฟวิงสตันปอปานะครับ ในลีกา2เยอรมันนะครับเอเวอร์เบิร์กเล่นในบ้านเป็นต่อดามสตัดครึ่งลูก อาร์เบเนียบิลิเฟลเล่นในบ้านเป็นต่อพูเมนมูนสเตอร์ครึ่งควบลูก ดินาโมเดสเดนครับเล่นในบ้านเป็นต่อฟอร์ทูน่าดุสเซนดอร์ปอปานะครับ ซีรีบีอิตาลีนะครับจ่าฝูงอย่างมอนซ่าครับบางเชียบเลยครับบุกไปต่อยูเวสตาเบียทีมอันดับ8แค่ราคาเสมอ แล้วก็สเปเซียครับเล่นในบ้านเป็นต่อซามโดเรียก็ราคาเสมอนะครับ เซกุนด้า2สเปนนะครับวันนี้โอ้โหเห็นราคาแล้วนะครับ เรียวซาลาโกซ่านะครับทีมรองบ๊วยหรือเปล่านะเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อเลกาเนสปอปา รองจ่าฝูงอย่างลาซิ่งซานตาแดครับเล่นในบ้านนะครับเจอกับเออีบาทีมอันดับ19นะเป็นต่อแค่ปอปานะครับ คอร์โดบาเล่นในบ้านเป็นต่อคาซิตปอปา มิลานเดสทีมอันดับ22เล่นในบ้านเป็นต่อ เรียวโซเซดัดบีครึ่งลูกแล้วก็คาสเตลอนทีมอันดับ6เล่นในบ้านเจอกับจ่าฝูงลาสพามัดคาสเตลอนต่อครึ่งลูกเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานว่าหนักแล้วนะครับสำหรับ อะไรนะรับลาคอรุญญา นะ อัลบาเซเต้ใช่ไหม อันนั้นต่อแค่ราคาเสมอ อันนี้ต่อมันครึ่งลูกเลยครับ <laughs> บีบให้ไปลองจ่าฝูงอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเห็นไหม ในฮอลแลนด์2นะครับ โรด้าเจซีจะบุกไปต่อมาสทิตครึ่งควบลูกแล้วก็ดิกราฟชับครับเล่นในบ้านเป็นต่อ FC ไอโอเฟน1ลูก ออสเตรเลียเอลีกบ่าย2นะครับ แบ็กอาเธอร์ เปิดบ้านเป็นต่อเพิร์ดกอรี่ครึ่งควบลูกนะครับ วันนี้บอลราคาแปลกค่อนข้างเยอะนะก็ต้องคัดนะครับ แต่อาจจะได้หลายคู่หน่อยนะวันนี้อาจจะ มีหลุดไป 6-7 คู่แหละนะครับนะเพิ่มเติมให้เพราะว่า บอลมันเยอะด้วยแล้วก็ราคา น่าสนใจหลายคู่ที่เป็นบอลราคาแปลกบอลล่อซื้อนะครับยังไงก็ติดตามกันไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันมาเสนอแนะกันได้นะส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันนะครับก็สามารถกด Super Thanks ที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือท่านไหนต้องการช่วยเหลือกันในด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับทัศนะรายเดือนนะครับหรืออยากจะช่วยเหลือ ค่าอาหารไก่อาหารหมาก็ว่าไปนะครับสามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ ที่ Line ID นะครับทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะครับหรือท่านไหนไม่สะดวกก็ สามารถเข้าไปนี่ที่หน้าช่องนะครับแล้วก็ไปดูที่โพสต์ต่างๆอ่ะ ผมจะแปะพวก QR code ทั้งหลายไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็น QR code Line นะครับQR code ของ TikTok QR code ของYouTube นะครับแล้วก็ QR code ของInstagram นะครับประมาณนี้นะร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือกันได้ตาม กำลังศรัทธา <laughs> นะครับยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วเดี๋ยวพบกันในช่วงวิเคราะห์บอลราคาแปลกในช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้ไปก่อนครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ